สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้มาเจอในช่วงเย็นนะคะ อีกวันหนึ่งของวันอาทิตย์นะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันจันทร์ เริ่มสัปดาห์ใหม่แล้วนะคะ วันนี้ <coughs> เตรียมเดินทางไปสวดมนต์ช่วงเย็นนะคะ สวดมนต์ไหว้พระช่วงเย็น เพราะว่าวันนี้รู้สึกทำงานเสร็จแล้วก็งองๆ แงงๆ นะคะ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม ก็เลยกำลังจะเดินทางไปสวดมนต์ ตอนนี้ทุกท่านได้ยินเสียงระฆังเนาะ ในช่วงทุกเย็นนะคะ อาจารย์ก็จะใช้เวลาอยู่กับมุมสงบนะคะ ของชีวิตเนาะ ซึ่งอาจารย์ก็ทำมาตั้งแต่เกิดละ ทำตั้งแต่เกิดจำความได้ก็ไปสวดมนต์ที่วัดนะคะ ไปเขาสร้างบุญกุศลอะไรเราก็ไป ก้องๆ แก้งๆ จนปัจจุบันนี้ก็ 30 แล้ว 30 กว่าแล้วค่ะ ก็ยังอยู่ในวิถีในการไปสวดมนต์ทุกค่ำอยู่นะคะ แล้วก็จะเน้นในเรื่องของสมาธิวิปัสสนา สิ่งเหล่านี้นะคะ จะทำให้เรามีสตินะคะ อยู่กับโลก เพราะว่าธรรมนะคะ ทางธรรมกับทางโลกก็คล้ายๆ กันเหมือนกัน แต่เพียงว่าผู้ที่มีธรรมะมากนั้นก็สามารถใช้ชีวิตอยู่บนโลกได้ด้วยความสงบสุข แล้วก็มีสติมากกว่าบุคคลที่ไม่มีธรรมะนะคะ เพราะว่าเราจะมองอะไรด้วยความเป็นจริง เราจะเข้าใจ เวลาทำงานมีผิดมีถูกมีโน่นมีนี่อย่างเงี้ย เราก็จะไม่ยึดติดว่าอะไรจะตามใจเราไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เป็นไปไม่ได้ มันก็จะมีทั้งถูกใจและก็ไม่ถูกใจ ได้แล้วก็เสียนะคะ มันก็เป็นอย่างเนี้ยทุกๆ ทุกๆ วันไป ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจความเป็นจริงของโลกและจักรวาล จิตใจของเราก็จะร่มเย็นเป็นสุขมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือพระอุโบสถนะ ค่ะ นี่เรามาที่วิหารสวดมนต์ค่ะ ทุกท่านได้เห็นพระนะ นี่คือพระนะคะ ที่ของเราใช้สำหรับการสวดมนต์ทุกวัน โอเคค่ะ เดี๋ยวอาจารย์เข้าไปสวดมนต์ก่อนนะคะ